สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดาชาแนลนะคะ วันนี้มีอะไรกินสำหรับเรายูทูบเบอร์นะคะ
ไม่เหลือนะคะ
นี่เลยนะคะ มี
มาตักของหวานก็ได้เลย
ของหวานนะคะ
คุณนึงคุณนึงตักคนนึงคุณนึงก็ตักของหวาน
แกง
ขอถ้วยตักของหวานจ้า
น้ำยานะคะ เอาหัวเดียว เอาหัวเดียว ผักน้อยๆนะนะให้คนอื่นก่อนบ้างอ๋อ นี่เขาใส่เขาใส่ถ้วยค่ะ
มีใครจะเอาของหวานไหมคะ
นี่อะแค่นี้พอ
มาเลยสายบุญมาเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปอกฝ่ายสุภูสุคนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ได้แล้วนะคะ
พี่สายบุญ
โอ้พอแล้ว ขอบคุณนะคะเอาช้อนบ่
เอาไปเลยค่ะ
อ่า
พี่สายบุญ
ขอบคุณครับ
มาในแบบสายบุญ
เออจ้ะ
ก็แม่ฝากไว้กับบ้าน
อ๋อสงสัยกินแล้ว
อันนี้ของใครเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะเรามากินขนมจีนกันนะคะ
ซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์ทีน
ซุปเปอร์ทีน <laughs> นี้นะคะ ขนมจีน วันนี้เรามีขนมจีนนะคะ
ลุงจิมเอาเลยลุงจิมเอาพ่อเอาเอาพ่อเอาพ่อ
โจ้กินยัง โอ้ยนะคะ ลูกชายบอกยังไม่กินนะคะ ขอทำงานก่อนนะคะ ขยันเอางานเอาการมากนะคะ ไม่ยอมกินเลย อืม
เอา
อืม
FC บอลยางมานะมากินค่ะกินดีนะคะของหวานด้วย
นะ เอาของหวานให้ป้าสัก มีน้ำแข็งบ่
เขียนไม่มีพี่ดา
เออ เดี๋ยวไปใส่ โอ้ไม่ได้อีก พอแล้ว พอแล้ว อย่าเยอะ ขอบคุณครับ เอาอันเดียวกัน ไม่เป็นไรไม่ถือ <laughs> ไม่ถือนะคะ เรา นะ เราไม่ถือกินช้อนเดียวกันได้ นะอันนี้คือของมักของป้าดานะคะ ก็คือรสช่องกะทิรสช่องนะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดาชาแนลให้ด้วย ขอบพระคุณมากค่ะวันนี้มื้อกลางวันของสาวดานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ